สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยน โซ่ ราวลิ้นของ สแมช หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้ อันนี้โซ่ตัวเก่า มันตกครับ อืม ตัวใหม่กับตัวเก่า เปลี่ยนเลยนะครับ เราก็จะถอดแค่ฝาตัวนี้ แล้วก็ ครอบจานไฟ แล้วก็ แม่เหล็กออกมานะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม อืม อ่า ก่อนที่ เราจะใส่นะครับ สังเกต สังเกตในโซ่นะครับ มันจะมีสี ไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวเนี้ย สีตัวเนี้ย ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ให้หันออกข้างนอก ให้หันออกมาฝั่งนี้นะครับ เราใส่ฝั่งนี้ แบบนี้นะครับ อืม นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มีสีนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีสี แต่ว่าฝั่งเนี้ย เห็นไหมครับ ตัวที่นิ้วโป้ผมนี่ สีมันจะแตกต่างกัน อ่า เดี๋ยวเราเอาเข้า วิธีเอาเข้านะครับ ต้อง สอดเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ สอดเข้าไปก่อน จะยากหน่อยนะครับ แล้ว มันจะมีตัวดันโซ่ อ่า นี่นะครับ ให้ดันขึ้นก่อน แล้วค่อยยัดลง ออกมาแล้วครับ นี่ก็ แล้วก็ ดันเข้า ให้มันเข้า มันจะมีเฟือง อืม จะมีเฟืองนะครับนี่ ให้โซ่มันเข้าเฟืองตรงนี้นะครับ โอเค เข้าเรียบร้อย แล้วก็ แล้วก็มาข้างหน้า อืม ตัวเนี้ยเป็นตัวดันโซ่นะครับให้เรา หมุนขึ้นก่อนนะครับผม ให้เราหมุนขึ้นก่อน หมุนนี่ สังเกตดูตัวนี้นะครับนี่ สังเกตดูนี่ เวลาผมหมุนขึ้นอันนี้มันจะสูงขึ้นเห็นไหมครับ มันจะสูงขึ้น อันนี้เป็นตัวดันโซ่นะครับแต่ถ้าเราไม่หมุนขึ้นนะโซ่มันจะตึงมากตรงนี้ครับ โซ่มันจะตึงมาก ต้องดันขึ้นไว้ก่อน เอาไขควงไป แฉกนี่แหละครับ เฮ้ย ปากแบนปากแบนพูดผิดครับ หมุนขึ้น ขึ้น อืม หมุนขึ้นให้สุดเลยนะครับ อืม อ่า สุดแล้วครับนะครับเวลาเราดึงโซ่มันก็จะได้สูงขึ้น ขีดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆอืม สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกับ ให้มันตรงกับ จานไฟที่เป็น Mark T นี่นะครับ Mark T ให้มันตรงกับ Mark T ตัวนี้นะครับ โอเค ส่วน mark ตรงเนี้ย ก็จะมีขีดไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับขีดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ขีดตรงเนี้ย ส่วนของ เฟืองมันก็ mark นี่นะครับผม เป็นจุดกลมๆนี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ไปก่อน อืม เอาน็อตล็อกไว้ดูก่อนนะครับ Mark นี้ตรง mark นี้นะครับ ส่วนตัว mark นี้ก็ตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ เราก็ปล่อย ตัวดันโซ่ก่อนให้มันตึง อ่า โอเคปล่อยตัวดันโซ่ตึงแล้ว ดู mark นะครับ mark นี้ตรง mark นี้ตรงอ่า โอเค ลองหมุนดูนะครับ หมุนดู สักรอบสองรอบก็ได้ ลองหมุนดูครับ มันจะมาตรงเหมือนเดิมไหม จะตึงหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ถอดหัวเทียนออกนะครับ ถ้าใครอยากให้มันหมุนง่ายก็ถอดหัวเทียนออก โอเค สักสองรอบมาแล้ว อ่าอันนี้ถึง mark P แล้วนะครับ อ่า mark P ตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกับอันนี้ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ตรงกันไหม ดูนี่ตรงกันไหม โอเค เป็นอันว่าตรงนะครับ ทีนี้ ผมก็จะถอดออก เพื่อที่จะใส่ตัวลดกำลังอัด อืม ตัวนี้เป็นตัวลด ตัวนี้เป็นตัวลดกำลังอัดนะครับ เห็นสปริงเล็กๆนี่ไหมครับ นี่ตัวนี้นะครับ ให้มันเกาะกับรูตรงนี้นะครับนี่ เกาะกับรูนี้นะครับ โอเค เกาะแล้ว เกาะแล้วทีนี้เราก็ มาใส่นี่เลย อืม นี่ก็จะมีตัว บังนะครับกันไม่ให้มันหลุดตรงนี้นะครับ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วดีดดูครับ มันจะดีดคืนไหม
มันหามาใส่ก็เป็นเนาะ
ฮึม
ด้ามเหล็กนี่มันก็บ่คือด้ามไม้
จากนั้นเราก็ปิดฝา จากนั้นก็มายึดน็อต จากนั้นก็ปิดฝาครอบ
น้ำก็กินแรงหนี กินแรงเลยนะ บ่ได้กินแล้ว
โซ่ราวลิ้นของ สแมช เป็นเบอร์ แปดแปด แอล นี่นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ สามารถดู mark ตัวทีได้นะครับ ใช้เบอร์ สิบเจ็ด นะครับ เข้าไปเนี่ย เราจะมี น็อต น็อตนี้นะครับ เบอร์ สิบเจ็ด ปิดรูตรงนี้อยู่ ให้เราถอดออกมา แล้วมันจะมี mark ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ mark อยู่ตรงนี้ แล้วจะมีขีดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ สามารถดูตรงนี้แทนได้ โดยที่ไม่ต้องเปิด ฝาคลัตช์นะครับ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นของ ซูซูกิ สแมช รุ่นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ